สวัสดีครับผมกลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับกับภารกิจในการสำรวจพื้นที่นะยังสถานที่ต่างๆที่มีเรื่องเล่ามีประวัติมีตำนานที่น่าสนใจ กับวันนี้นะครับที่ยังคงอยู่ที่นยังวัดถ้ำฤาษีสมบัติในยังตำบลวัดป่า อำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์นะ ก็หลังจากออกมาจากพื้นที่ของป่าไผ่ในคลิปที่แล้วนะคือ นี่นะเส้นทางที่ ยังคงคาใจกับตัวเองอยู่ว่าโอ้ การเข้าไปในป่าไผ่ลึกๆแบบนี้แล้วก็ไปเจอกับ สิ่งที่ บอกไม่ถูกเหมือนกันก็ ถือว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลที่ ผมเชื่อว่าที่นี่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีอะไรหลายๆอย่างที่ นำทางผมไปนะ กับตอนนี้ที่เดี๋ยวเตรียมจะลงเขาแล้วก็หลังจากที่ขึ้นมาชมรอยพระพุทธบาทกับ ที่จุดที่ผมเชื่อว่าเป็นประตูเมืองลับแลแล้วกัน ก็เป็นความเชื่อส่วนตัวของผมนะเดี๋ยวจะพาไปดูกับอีกหนึ่งจุดสำคัญของพื้นที่วัดครับนั่นคือ บริเวณของ ค่ายทหารโบราณ นี่คือเส้นทางที่ ขึ้นมานะก็เป็นการเก็บตกบรรยากาศไปในตัวด้วยสำหรับเส้นทางว่า ใครที่อยากจะเดินทางตามรอยขึ้นมาเนี่ยจะได้เจอกับเส้นทางลักษณะไหนบ้าง ลักษณะพื้นที่นะเขาก็เนี่ยทำเป็นไม้ไผ่ไว้แล้ว ซึ่งสามารถเดินทาง โดยไม่ลำบากนะไม่เหมือนกับเส้นทางที่ผมไปเมื่อคลิปที่แล้วมันไม่ได้ทำเป็นทางอย่างเงี้ย เดินมาตามทางได้เลยไม่ต้องกลัวที่จะลงนะ แต่ระยะทางจากบริเวณถ้ำฤาษีขึ้นมาข้างบนนี้ก็ตามป้ายบอกทางนะก็คือเกือบๆตก200 เมตรได้แต่ว่ามันเป็นทางที่มันไม่ได้เดินแบบ สะดวกเดินแบบ ขึ้นบันไดอย่างนี้มาอย่างเดียวอะ แล้วก็อย่างที่กล่าวครับว่าที่สถานที่แห่งนี้นะคือมันมีประวัติมีเรื่องเล่าในเรื่องราวของสงครามโลกครั้งที่2นั่นคือ ช่วงเวลาหนึ่งที่ พื้นที่บริเวณถ้ำฤาษี ครั้งหนึ่งเคยมีการเอาสมบัติในสมัยช่วงที่เกิดสงครามเนี่ยเอามาเก็บเอาไว้ ก็เลยมีการทำค่ายทหารโบราณแห่งนี้เอาไว้นะ จะเห็นเป็นสิ่งก่อสร้างชัดเจนเลยเพราะว่าตอนที่ผมขึ้นมาผมเห็นแล้วว่ามันเป็น ลักษณะของค่ายทหารนี่เลยแหละ ก็เลยเป็นอีกหนึ่งจุดที่ต้องบอกว่าน่าสนใจ นี่นะทาง เส้นทางจริงๆมันก็ไม่ถึงกับสูงชันมากนะแต่ว่า ก็ จะบอกว่าก็ใช้พลังงานไปพอสมควรเลย บอกว่าตอนนี้ก็หมดแรงนะ ค่อยๆเดินเพราะว่าเมื่อกี้คือใช้พลังงานในการเดินขึ้นป่าไผ่ไปเนี่ยคือ โอ้ ทางก็ชันลำบากเสี่ยงอันตรายหลายๆอย่าง แต่ก็ดีใจที่ได้ขึ้นไปนะเพราะว่า มันได้ไปเห็น อะไรบางอย่างที่ บอกกับตัวเองไม่ถูกเหมือนกันว่า ตัวเองขึ้นไปทำไมใน ป่าไผ่ที่ดูรกๆแบบนั้นนะ อันนี้ร่องรอยนะว่า ถ้ามาช่วงกลางคืนนี้ก็คือเขาทำไฟฟ้าไว้แต่เข้าใจว่าคือสำหรับให้พระท่านขึ้นไปวิปัสสนาข้างบนแหละ เนี่ยแล้วก็บริเวณรอบๆก็ ธรรมชาติที่ สมบูรณ์อยู่ ในบรรยากาศของป่าไผ่ จากมุมตรงนี้ก็ผมพอมองเห็น เส้นทางข้างล่างคร่าวๆแล้วนะ มองจากมุมสูงแต่จากในกล้องอาจจะไม่เห็นเท่าไหร่เพราะว่า ป่าไผ่บังอยู่ นี่นะ ถ้าจากบริเวณนี้ก็ ผมก็จะว่าครึ่งทางได้แล้วแล้วก็ ข้างล่างเองก็ได้ยินเสียงของนักท่องเที่ยวแล้วด้วย คือด้วยความสถานที่อย่างนี้เป็นสถานที่ที่มีนักท่องเที่ยวนะ เพราะว่าเป็น วัดที่มีชื่อเสียงอยู่ในระดับที่ ถ้าใครมาเที่ยวเพชรบูรณ์ก็ หลายคนก็อาจจะมาแวะมาที่นี่ เนื่องด้วยพื้นที่ก็มีการตกแต่งพื้นที่นะทั้งบันไดพญานาคทั้งห้อง ภายในพื้นที่ถ้ำที่ เรียกได้ว่ามีแสงสีไฟเนี่ยที่แบบทำให้ไม่ต้องกลัวกับบรรยากาศของความมืดนะ ส่วนหนึ่งก็คือความเป็น ประวัติศาสตร์ด้วย โอเคจากตรงนี้ คือบางขั้นเนี่ย มันชันเหมือนกันนะ มันก็ไม่ใช่แบบว่าขั้นแบบที่ เตี้ยๆเดินสะดวกได้เท่าไหร่ นี่ก็เลย ทำเป็นเหมือนเก็บตกอ่ะ ใครเดินทางตามรอยนี่คือ เจอเส้นทางนี้จะได้รู้เลยว่า ไหวหรือเปล่า แต่เชื่อเถอะครับว่าคืออย่างผมขึ้นมาได้เนี่ย เพื่อนๆขึ้นมาได้แน่นอน แล้วก็ทางพื้นที่ของวัดเองก็มีการ อำนวยความสะดวกในการต้อนรับนักท่องเที่ยวที่เข้ามานะ โอเคจากบริเวณตรงนี้ เพื่อนๆจะเห็นนะสิ่งก่อสร้างที่อยู่ด้านหน้านี้ที่เป็นลักษณะกำแพงนี่คือ พื้นที่ของค่ายทหารโบราณนะ เนี่ย เขาก่อเป็นกำแพงเอาไว้เนี่ยร่องรอยเราจะพอมองให้เห็นว่า มีลักษณะของการก่อสร้าง เนี่ยอย่างตรงนี้ก็เห็นชัดอยู่ ลักษณะของร่องรอยกำแพงเก่าอะแต่ข้างในนี้ผมเข้าใจว่าเดี๋ยว ดูพื้นที่ก่อนแล้วกันว่ามันรกหรือเปล่า คือตอนขึ้นเนี่ยก็ เห็นคร่าวๆนะแต่ว่ายังไม่ได้เข้าไปดูกะว่าจะลงมาดูตอนขากลับนี่แหละ แล้วก็จำได้ว่ามันมีเหมือนทางเข้าอยู่นะ โอ้โหแต่ดูจาก จุดตรงนี้ก็ รกนะ ผมจะเดินตรงไหนได้วะ เดี๋ยวผมเดิน ไปดูข้างหน้าก่อน นี่นะ มันเป็น ซุ้มกำแพงที่อยู่บริเวณเหนือปากถ้ำเลย ซึ่งถ้าเราลงไปถัดไปข้างล่างนี่ก็ เป็นทางเข้าถ้ำแล้วนะ ผมกำลังหาจุดที่ จะเดินเข้าไปได้อยู่นะ คือทางมันรกด้วยผม ต้องระมัดระวังตัวเองหน่อยเพราะว่า กลัวมันเหยียบไปแล้วมันบุ๋มลงไป นี่นะลักษณะของกำแพงตรงรูตรงนี้ผมเข้าใจว่าน่าจะเป็นจุดที่ เอาไว้ส่องปืนนะ ด้วยความว่าพื้นที่นี้เป็นพื้นที่เก็บสมบัติที่มีความสำคัญกับ ไทยเรานะในช่วงสมัยสงครามโลกเนี่ย โอ้โห นี่นะ อ๋อนี่มันเข้าขวางข้างหน้าได้ ตรงนี้มันน่าจะเป็นพื้นที่อาคาร เดี๋ยวลองดูข้างล่างดีกว่าข้างล่างน่าจะเข้าง่ายกว่า เนี่ยด้านหน้าเนี่ย สมประตูทางเข้า ส่วนด้านบนนี้ก็ เข้าทางนี้ได้ เนี่ยมันทำเป็นเหมือนร่องที่แบบ ถ้าดูในหนังโบราณนี่ก็ เหมือนเป็นรูไว้วางปืนใหญ่อะ แล้วรัศมีองศาที่แบบ ทอดลงมาด้านล่างนี่ก็ เหมือนเป็นที่ป้องกันได้อย่างดีอะเพราะว่าคนที่ขึ้นมาเนี่ยต้องขึ้นมาจากด้านนี้อยู่แล้ว ขออนุญาตนะครับ มันก็รกไปตามกาลเวลานะ สิ่งหนึ่งที่ คือผมอยากเข้าไปให้ลึกอยู่นะแต่ ผมมานึกดูแล้ว ตอนที่สำรวจถ้ำอ่ะไอ้ที่เห็นเป็นหลังคาเขียวๆตรงนั้นอ่ะมันเป็นปล่องที่อยู่ด้านบน ที่มันมีว่าเป็นปล่องถ้ำอ่ะนะบวกกับตรงนี้ที่มีรูระบายอากาศเนี่ย ด้านล่างเนี่ยต้องเป็นพระพุทธรูปแน่นอนฉะนั้น ผมจะไม่เข้าไปนะเพราะว่าการเดินเข้าไปเนี่ยคือหมายถึง ไปเดินเหยียบอยู่บน ด้านบนพระอ่ะคือผมว่ามันไม่สมควรเท่าไหร่นะ แต่ให้เห็นบรรยากาศคร่าวๆแค่นี้แล้วกัน ตรงนี้ก็เป็นโรงเรือนเป็นโรงอาคารที่เข้าใจว่าเป็นที่พักของทหาร เนี่ยแต่หลักๆก็คือพอมองเห็นร่องรอยเห็นเรื่องราวนะว่า มันเป็นพื้นที่ของทหารเก่าจริงๆตรงจุดนี้นะเนี่ย ร่องรอยที่เอาไว้ดักซุ่มยิงอะตรงเนี้ย คือปีนไปได้แหละแต่ว่า ผมมาเอะใจเพราะว่าเห็นไอ้ตรงอาคารตรงนั้นเนี่ยคือเลยรู้ว่าตรงจุดเนี้ยมันเป็นด้านบนที่บริเวณ พื้นถ้ำพอดี ด้านบนถ้ำพอดีก็ ไม่อยากขึ้นไปเหยียบอยู่ บนเศียรพระโดยความเคารพต่อสถานที่นะ ฉุกคิดได้ตอนแรกจะปีนไปแล้วแหละแต่ว่า ยังไงก็ให้มัน สมควรกับพื้นที่ที่ให้เห็นคร่าวๆแค่นี้แล้วกันกับพื้นที่ของค่ายทหารโบราณนะ มองตรงนี้ก็พอจะเห็นรายละเอียดแล้วแหละ โอเคนะกับวันนี้ภารกิจในการสำรวจที่ เรียกว่ามีหลากหลายเรื่องราวหลากหลายอารมณ์นะ เป็นหนึ่งวัดที่ โอ้ผมว่าน่าจะใช้เวลาครึ่งวันในการสำรวจวันนี้เลย เนี่ยนะโดยรวมก็ครบถ้วนนะ เสียดายอยู่กันเหมือนกันที่ไม่ได้เข้าไปข้างในแต่ก็เข้าใจนะคือความหมายของผมก็คือ เนี่ยมันเป็นปากด้านบนของพื้นที่ของ ที่มีพระท่านเป็นพระพุทธรูปนะไม่ว่าจะเป็นพระแก้วมรกตพระประธาน ฤาษีหลายๆส่วนที่อยู่ในพื้นที่ถ้ำนี่คือ ไม่อยากให้เข้าไปแล้วกันให้เห็นแค่ด้านนอกนี้ก็พอจะเห็นร่องรอยของประวัติศาสตร์แล้วเพราะทุกที่มีเรื่องเล่ารอให้เรามาสำรวจฝากกดติดตามกดไลค์แล้วก็เข้าไปชมกับภารกิจอื่นๆไปในช่องของเราว่านะครับผม ภารกิจวันนี้ก็ สมบูรณ์นะยังไงก็ เจอกันในภารกิจหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ